พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญจร
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้น มีงานมงคลสมรส ที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี พระมารดาของพระเยซูเจ้าทรงอยู่ในงานนั้น พระเยซูเจ้าทรงได้รับเชิญพร้อมกับบรรดาศิษย์มาในงานนั้นด้วย เมื่อเหล้าองุ่นหมด พระมารดามารีจึงมาทูลพระเยซูคริสต์เจ้าว่า เขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่าหญิงเอ๋ยท่านต้องการสิ่งใด เวลาของเรายังมาไม่ถึง พระมารดาของพระเยซูเจ้าจึงกล่าวแก่บรรดาคนรับใช้ว่า เขาบอกให้ท่านทำอะไรก็จงทำเถิด ที่นั่นมีโอ่งหินตั้งอยู่หกใบเพื่อใช้ชำระตามธรรมเนียมของชาวยิว แต่ละใบจุน้ำได้ประมาณหนึ่งร้อยลิตร พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาคนรับใช้ว่า จงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม เขาก็ตักน้ำใส่จนเต็มถึงขอบ แล้วพระเยซูเจ้าทรงสั่งเขาอีกว่า จงตักไปให้ผู้จัดงานเลี้ยงเถิด เขาก็ตักไปให้ผู้จัดงานเลี้ยงได้ชิมน้ำที่เปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นแล้ว ไม่รู้ว่าเหล้านี้มาจากไหน แต่คนรับใช้ที่ตักน้ำนั้นรู้ดี ผู้จัดงานเลี้ยงจึงเรียกเจ้าบ่าวมาพูดว่า ใครๆเขาก็นำเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน เมื่อบรรดาแขกดื่มจนมากแล้ว จึงนำเหล้าองุ่นอย่างรองมาให้ แต่ท่านเก็บเหล้าองุ่นอย่างดีไว้จนถึงบัดนี้ พระเยซูเจ้าทรงกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์ครั้งแรกนี้ที่หมู่บ้านคานาแคว้นกาลิลี พระองค์ทรงแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ และบรรดาศิษย์ที่เชื่อในพระองค์หลังจากนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าได้เสด็จไปที่เมืองกาเปอรนาอุม พร้อมกับพระมารดา ญาติพี่น้อง และบรรดาศิษย์ทุกคนพำนักอยู่ที่นั่นเพียงสองสามวัน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก พระวรสารโดยนักบุญจร ความจริง ฉบับที่เขาแปลใหม่ เขาจะขึ้นต้นพระวรสารในวันนี้ ด้วยวลีที่ว่า สามวัน หลังจากนั้น เขาขึ้นต้นด้วยวลี ที่บอกว่าสามวันหลังจากนั้น นั่นก็แสดงว่า ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะไปร่วม งานมงคลสมรส ที่เมืองคานาในพระวรสารในวันนี้ มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นก่อนนั้น ก็คือเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ได้เลือกศิษย์ กลุ่มแรก ศิษย์กลุ่มแรกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ประกอบไปด้วยซีมอนเปโตร แอนดรูฟิลิป แล้วก็บาโทโลมิว สี่คนนี้ เป็นศิษย์กลุ่มแรก และเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เลือก นั่นแสดงให้เห็นว่า พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ แม้จะเป็นพระเป็นเจ้า มีความสามารถล้นเหลือ จะทำอะไรก็ได้ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ทำงานคนเดียว พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เริ่มต้นงานของพระองค์โดยการเลือกผู้ร่วมงาน โดยการเลือกทีม โดยการเลือกมนุษย์ เข้ามาทำงานร่วมกับพระองค์ นี่น่าจะเป็นสิ่งที่บอกกับพี่น้องเช่นเดียวกัน ว่างานใดๆก็แล้วแต่ พระเป็นเจ้าพระองค์เรียกเราให้มามีส่วนร่วม พระองค์ไม่ต้องการที่จะให้พระสงฆ์ทำงานคนเดียว ไม่ต้องการที่จะให้ซิสเตอร์ทำงานคนเดียวแต่จำเป็นจะต้องมี สภาอภิบาล มีพลมาลี มี เครดิตยูเนียนมีวินเซนเดอร์ปอน มีพี่น้องสัตบุรุษทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม เหมือนที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทำงานโดยมีสานุศิษย์ของพระองค์เป็นผู้ที่มีส่วนร่วม ประการต่อมาเราจะเห็นว่าพระวรสารในวันนี้เป็นพิเศษหน่อย ต้องการจะเจาะลึกให้พี่น้องได้เข้าใจ เป็นพระวรสารที่บันทึกโดยนักบุญจร พี่น้องนักบุญจรนั้น ที่พี่น้องได้ยินน่ะ จะมีอยู่สองคนบ่อยๆบุคคลแรกก็คือนักบุญจอห์นบัพติสต์ คนที่เกิดก่อนพระเยซูคริสต์เจ้าหกเดือน ตอนหลังก็ทำพิธีล้างให้กับพระเยซูเจ้า พอสักพักหนึ่ง ก็ถูกเฮโรดตัดหัว ตายไป นั่นก็คือจอห์นผู้ทำพิธีล้างหรือที่เราเรียกว่าจอห์นแบปติสต์ ส่วนจอห์นที่พูดในพระวรสารในวันนี้และเป็นคนที่บันทึกพระวรสารในวันนี้ เราเรียกว่าจอห์นอัครสาวก จอห์นผู้นิพนธ์พระวรสาร เป็นคนคนเดียวกัน จอห์นอัครสาวกกับจอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารเป็นคนคนเดียวกัน เราต้องถือว่านักบุญจอห์นนั้นเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์เจ้า และเป็นบุคคลที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไว้วางใจเป็นอย่างยิ่ง คำว่าจอห์นหรือคำว่า โยชานาน แปลว่า พระเป็นเจ้าทรงเมตตา พระเป็นเจ้าทรงเมตตา ที่จริงจอห์นเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าน่ะ เขาเป็นชาวเบธไซดา ซึ่งบ้านเขาอยู่ใกล้ๆอยู่กับทะเลสาบกาลิลี เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดอาชีพของคนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำใหญ่ ก็คือการมีอาชีพเป็นชาวประมง เขาก็ทำการประมงกับพ่อของเขา และในพระวรสารตอนหนึ่งบอกว่าตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าเรียกเขาเนี่ย เขาละทิ้งบิดา และคนรับใช้ และติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นั่นแสดงว่าอะไรพี่น้องนั่นแสดงว่าครอบครัวของจอห์นอัครสาวกหรือจอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารเนี่ยนะเป็นครอบครัวที่มีฐานะ ถ้าไม่มีฐานะไม่สามารถจ้างคนอื่นมาช่วยได้ เขามีฐานะ แต่ว่าเขาก็ละทิ้งความร่ำรวย ในฐานะในครอบครัวของตนและติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้าจึงรักนักบุญจอห์นอัครสาวกหรือจอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารนี้เป็นอย่างยิ่ง พี่น้องที่รัก ยิ่งไปกว่านั้น บทบาทชัดเจนของนักบุญจอห์นอัครสาวกหรือจอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารนี้ ชัดเจนตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้า ถูกตรึงบนไม้กางเขนก่อนจะสิ้นใจ อัครสาวกคนอื่นนะครับหนีหมด เปโตรก็หนี ยูดาสไม่ต้องพูดถึงไปแขวนคอตายแล้ว เพราะว่าทุจริต เพราะว่าขายพระอาจารย์ เพราะฉะนั้นคนที่ขายพระอาจารย์คนที่ทุจริตคนที่มันไม่ภักดี แม้เป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็เอาตัวไม่รอด ยูดาสนะครับขายพระอาจารย์ตัวเอง ทรยศต่อพระอาจารย์ตัวเอง และที่สุดนั้นก็ ไปแขวนคอตาย เปโตรซึ่งเคยยืนยันว่า แม้ใครในโลกนี้จะละทิ้งพระองค์แต่ข้าพเจ้าไม่มีวันจะละทิ้งพระองค์ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าทำนายล่วงหน้านะ เปโตรเจ้าอย่าปากดี คืนนี้ก่อนไก่ขันเจ้าจะปฏิเสธเราถึงสามครั้ง โอ้เปโตรหลังจากที่พระเยซูเจ้าถูกจับแล้วกลัวตัวสั่นมีคนมาทักนะเจ้าเนี่ยศิษย์เยซูนะ เปโตรบอกไม่ไม่ข้าไม่รู้ถึงสามครั้งนะครับพอปฏิเสธไม่รู้ว่า พอปฏิเสธว่าตนไม่ใช่ศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าถึงสามครั้งไก่ขัน ดังที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้ทำนายเอาไว้ล่วงหน้า เปโตรร้องห่มร้องไห้นะครับสำนึกผิด แต่นั่นเป็นบทบาทของอัครสาวกที่ทิ้งที่ทรยศที่ขายองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่สำหรับยอห์นคนนี้ตอนที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงบนไม้กางเขน จอห์นนั้นอยู่ แทบพระบาท ขอโทษแทบตีนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูเจ้าหายใจพะงาบพะงาบ ยอห์นอยู่ที่นั่นพร้อมกับแม่พระ นั่นแสดงให้เห็นว่า จอห์นคนนี้นะครับพระเยซูคริสต์เจ้าเลี้ยงไม่เสียข้าวสุก จอห์นคนนี้ กินข้าวกินขนมปังกับพระเยซูคริสต์เจ้าและรู้ว่าข้าวของพระเยซูเจ้านั้นมีอย่าง ไม่ทรยศ ไม่ทิ้งไม่ปฏิเสธไม่หนี แม้พระอาจารย์จะอยู่ในสภาพที่อัปยศอดสูที่สุดก็ตาม แต่ยอห์นยังอยู่ที่นั่น นั่นแสดงให้เห็นว่ายอห์นคนนี้ มีความใกล้ชิด มีความสนิทสนมกับพระเยซูคริสต์เจ้าและพระแม่มารี พี่น้องที่รัก แต่ถ้าหากว่าเราไปศึกษาพระวรสารนักบุญจอห์น นักบุญจอห์นบันทึก เกี่ยวกับพระแม่มารีเนี่ยเพียงแค่สองครั้งเองนะพี่น้อง ครั้งหนึ่งก็คือครั้งที่พูดไปแล้ว ก็คือตอนที่พระเยซูเจ้ากำลัง ถูกตรึงกางเขนกำลังจะสิ้นใจ พระแม่มารีอยู่ตรงนั้น และอีกตอนหนึ่งก็คือในพระวรสารในวันนี้ ในพระวรสารในวันนี้ก็คือตอนที่แม่พระ ไปร่วม งานแต่งงาน แล้วก็เหล้าองุ่น หมด สำหรับชาวยิวนะครับ เหล้าองุ่นเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องดื่มพื้นฐาน ของงานแต่งงาน ถ้าเหล้าองุ่นหมดเนี่ย โอ้เจ้าภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เสียหน้านะครับอับอาย แต่แม่พระยอมไม่ได้ แม่พระทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นเจ้าของงานนะแม่พระเป็นแขกนะครับ แต่เมื่อไปเห็นว่าคนอื่นเขากำลังจะมีความทุกข์คนอื่นเขากำลังจะอับอาย แม่พระไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น แต่แม่พระไม่มีฤทธิ์ไม่มีอำนาจ ไม่มีอานุภาพที่จะทำอะไรได้ นอกจากวอนขอ และพระแล้วแม่พระวอนขอใครแม่พระมาวอนขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้ช่วยเขาหน่อย เหล้าองุ่นหมดแล้วพระองค์ช่วยเขานะ ช่วยเขาไม่ช่วยไม่ได้งานนี้ล่มแน่นอน แต่พี่น้องเคยตั้งคำถามไหมครับ พระเยซูคริสต์เจ้าก่อนหน้านั้นไม่เคยทำอัศจรรย์มาก่อนเลย แล้วทำไมวันนี้ แม่พระ จึงไปหาพระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้ช่วยเอ๊ะแม่พระมั่นใจได้ยังไงอ่ะ มั่นใจได้ยังไงว่าพระเยซูเจ้าทำได้เพราะว่าพระเยซูเจ้าไม่เคยทำอัศจรรย์มาก่อนหน้านี้เลย แล้วบุญยอนบอกว่าอันนี้เป็นอัศจรรย์ครั้งแรก รู้ได้ยังไง ว่าพระเยซูเจ้าทำได้ เดี๋ยวไปขอลูกชายตัวเองมาทำอัศจรรย์บอกทำไม่ได้หน้าแตกเลย แต่แม่พระมั่นใจและแม่พระมีความเชื่อพี่น้อง เราจะสังเกตเห็นว่า แม่พระนั้น ขอพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็ไปสั่งคนใช้ด้วย สั่งคนใช้ของบ้านหลังนั้น ถ้าพระเยซูเจ้าบอกอะไรนะขอให้เจ้าทำนะ นั่นแสดงว่าอะไรพี่น้องแสดงว่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้นได้ มนุษย์ต้องร่วมมือ พี่น้องบางทีเราวอนขอนะขอพระเป็นเจ้าช่วย แต่เราไม่ออกแรงเลยอ่ะขออย่างเดียวแต่ไม่ทำงาน ไม่ยื่นมือไม่ก้าวไม่เดินไม่ออกแรง ขอแล้วก็นอนหลับขออย่างนั้นขออย่างนี้ อัศจรรย์ไม่เกิดขึ้น ถ้าหากว่ามนุษย์ไม่ร่วมมือไม่ออกแรง มีสุภาษิตบทหนึ่งบอกว่าพระเป็นเจ้าจะช่วยคนที่ช่วยตัวเองก่อน พระเป็นเจ้าจะช่วยคนที่ออกแรงก่อน โชคดี ที่คนใช้ของบ้านหลังนั้น เชื่อฟังแม่พระ เขาก็รอว่าพระเยซูเจ้าจะสั่งอะไร พระเยซูเจ้าบอกไปตักน้ำใส่ตุ่มให้เต็มถึงปาก เน้นนะครับ ถึงปาก นั่นแสดงว่า เวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะให้อะไรนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าจัดเต็ม จัดหนัก พระองค์ไม่ได้บอกว่าตักใส่แค่ครึ่งเดียวนะ ไม่ใช่ ใส่ให้เต็มเลย เห็นไหมครับ พระเป็นเจ้าพระองค์ให้อะไรเรานะครับพระองค์ไม่เคยกัก บอกไม่ใช่เอาไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาไปห้าสิบนะเอาไปหกสิบนะ ไม่ใช่ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าจัดเต็ม ถามว่าพระเยซูเจ้าทำอัศจรรย์เพราะอะไร เพราะแม่พระมาวอนขอ เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าแม่พระเป็นคนกลางแจกจ่ายพระหรรษทานแม่พระไม่มีพระหรรษทานไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชแต่แม่พระอยู่ใกล้ชิดกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แม่พระไปขอ แล้วก็ได้ ได้สำหรับใครไม่ใช่ได้สำหรับแม่พระนะครับวันนั้นได้สำหรับเจ้าภาพได้สำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาว เอาล่ะยังไม่ได้ตอบเลยว่าทำไมแม่พระ จึงไปขอพระเยซูคริสต์เจ้า ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะทำอัศจรรย์ได้หรือไม่ได้ อันนี้เป็นอัศจรรย์ครั้งแรกไม่เคยทำมาก่อนเลย คำตอบก็คือพี่น้อง คนที่เป็นแม่น่ะ ย่อมรู้ดีว่า ลูกเป็นคนอย่างไร ใช่ไหมครับ พี่น้องซึ่งเป็นแม่น่ะ มีลูกกี่คนกี่คน แม่สามารถแจกแจงได้หมด ไอ้คนนี้มันขี้ใจน้อย ไอ้คนนี้มันขี้งก ไอ้คนนี้มันใจดี ไอ้คนนี้มันเสียสละไอ้คนนี้มันขยันคนนี้มันตื่นเช้าไอ้คนนี้มันชอบเล่นการพนันไอ้คนนี้มันชอบหาเงินเข้าบ้าน ไอ้คนนี้มันไม่ผลาญไอ้คนนี้มันเพิ่มพูนครอบครัว คนนี้มีความสามารถร้องเพลงคนนี้มีความสามารถในการอ่านคนนี้มีความสามารถคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆพ่อแม่เป็นต้นแม่แจกแจงได้หมด ว่าลูกมีความสามารถอะไรมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไร เพราะฉะนั้น ตลอดสามสิบปี ที่พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นลูกอยู่กับพระนางมารีซึ่งเป็นแม่ แม่พระรู้ว่า พระเยซูคริสต์เจ้านั้น มีความสามารถ มีศักยภาพมีพรสวรรค์มากน้อยเพียงใด แล้วแม่พระก็ให้พระเยซูเจ้าเอาพรสวรรค์เอาความสามารถ เอาสิ่งที่ดีๆที่ตัวเองมีเนี่ยออกมาใช้ ก็เลยมีคำถามต่อไปอีก ถ้าแม่พระรู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้ามีฤทธิ์ในการทำอัศจรรย์ ทำไมครอบครัวของแม่พระของนักบุญยอแซฟยังจนอยู่ ทำไมแม่พระไม่บอกพระเยซูเจ้าว่าโอ้วันนี้เราไม่มีสตังค์นะ ช่วยทวีสตังค์ในกระเป๋าของแม่ ให้มันเพิ่มขึ้นจาก สิบบาทเป็นพันบาทเป็นร้อยบาทเป็นหมื่นบาทเป็นแสนเป็นล้านบาทไม่ได้หรือ บางวันครอบครัวจนๆของแม่พระนักบุญยอแซฟพระเยซูเจ้า ขนมปังขาด ไม่พอ แม่พระเคยขอพระเยซูคริสต์เจ้าให้ทำการทวีขนมปัง ให้ครอบครัวของแม่พระหรือเปล่า ไม่มี ก็เลยถามต่อไปว่าทำไม แม่พระไม่ทำอย่างนั้น แต่ทำไมเวลาเหล้าองุ่นขาด ที่บ้านของคนอื่น แม่พระรีบ นักพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับนักพระคัมภีร์บอกว่า ทุกคนที่มีพระคุณพระพร อย่าใช้พระคุณพระพร เพื่อตัวเอง นั่นคือความเห็นแก่ตัว จงใช้พระคุณพระพรความสามารถ เพื่อคนอื่นด้วย ตัวอย่างที่ชัดเจนใช่ไหมครับ ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้า เข้าเงียบในถิ่นทุรกันดารสี่สิบวันสี่สิบคืน พอออกมาอู้หิวมากเลย ปีศาจ มันก็สบโอกาสนะเข้าทางมันเลย มันก็มาเสนอหน้าแล้วบอกว่าโอ้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ได้กินข้าวเป็นเวลาสี่สิบวันสี่สิบคืนคงจะหิวจัด พระองค์เป็นพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้น เสกก้อนหินให้เป็นขนมปัง กินจะได้อิ่มไง แต่พระเยซูคริสต์เจ้าปฏิเสธนะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าปฏิเสธที่จะเสกก้อนหินให้เป็นขนมปังสำหรับตัวเองปฏิเสธ ไม่ทำ แม้จะมีความสามารถแต่ไม่ทำสำหรับตัวเอง แต่ ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าเทศนาสั่งสอน มีคนเป็นห้าพันเป็นหมื่นและเขาหิวโหย อัครสาวกบอกว่าส่งพวกนี้กลับบ้านเถอะพระองค์ไม่มีเงินซื้อขนมปังเลี้ยงเขาหรอก พระเยซูเจ้าบอกว่ายังไงเจ้านั่นแหละต้องเลี้ยงเขา และที่สุดพระองค์ก็เอาขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวและทวีขนมปังเลี้ยงคนห้าพันคนซึ่งนับเฉพาะผู้ชายจริงๆมันมากกว่านั้น เห็นไหมครับเวลาจะทำเพื่อคนอื่นพระเยซูคริสต์เจ้ารีบ แต่เวลาจะทำเพื่อตัวเองพระเยซูคริสต์เจ้าโน ไม่ เพราะฉะนั้นพระคุณพระพรที่พระเป็นเจ้าพระองค์ประทานให้เราแต่ละคน อย่ามองตัวเองเป็นอันดับแรก จงมองคนอื่นคนที่อยู่รอบข้างเรา เพราะฉะนั้นพี่น้อง ทำไมบางคนมีพระคุณพระพรมากมาย แต่ทำไมยังไม่พอกิน นักบุญหลายองค์บอกว่าถ้าเราใช้พระคุณพระพรเพื่อตัวเราเอง เพื่อความร่ำรวยตัวเราเอง เพื่อสะสมสำหรับตัวเราเอง ยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งไม่พอ แต่ถ้ายิ่งให้ ยิ่งได้รับ ยิ่งมากไปกว่านั้นถ้าใช้พระคุณพระพรในทางที่ไม่ถูก ที่พ่อเริ่มต้นมิสา พระเป็นเจ้า จะเอาพระคุณพระพรนั้นคืน และคนที่ใช้พระคุณพระพรความสามารถในการทำลายคนอื่น ในการเอาเปรียบคนอื่น ในการหาประโยชน์สำหรับตัวเอง ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เบียดเบียนคนอื่น พระเป็นเจ้าจะลงโทษ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักวันนี้จึงอยากฝากพี่น้องว่าตัวอย่างที่ดีของแม่พระ และพระเยซูคริสต์เจ้า มีความสามารถ แต่ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่เริ่มต้นทำเพื่อคนอื่น พระวรสารในวันนี้จึงสามารถสรุปได้ว่าความห่วงใยต่อคนอื่นคือจุดเริ่มต้นของอัศจรรย์ อัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ถ้าหากว่าเราห่วงใย เราแบ่งปันเราเอื้ออาทรต่อคนอื่น My brothers and sisters, in today's Gospel, we hear of the marriage feast of Cana. Mary, the mother of Jesus, was invited, as well as Jesus himself and his disciples. As the wedding feast went on, the wine went out. Mary went out of her way to intercede with Jesus, and Jesus performed what John tells us was his very first miracles. How did Mary know that Jesus called to do miracle, could to do miracle? Good mothers know the hidden talents and pot- potentialities of their children and encourage them. Although Mary knows that her son Jesus has a miraculous power, but she never asked Jesus to use his talents for her family, because for Mary and for Jesus, the needs of others come first. Jesus didn't turn some stones into bread for himself, but he multiplied bread for crowds of his followers. Mary and Jesus are telling us that the God's gift to individuals are not meant primarily for their or their family's benefit, but for the service of others. This is what Saint Paul also tells us in the second reading when he enumerates the many different gifts of the Holy Spirit to different persons and asks that to each person is given the manifestation of the Spirit for the common good, not for personal profit. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน.